สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพอร์ช ศรัณย์โชว์รอยแผลบอกความจริงเป็นยังไงยังไม่เคยพูดนิ่งไม่ไหวหลังจากเขาแจ้งความเอาผิดคนที่ทำให้เสียชื่อเสียงแล้วพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์เริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นล่าสุดโพสต์ภาพข้อมือของตนเองที่มีรอยแผลเป็นพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารอยแผลนี้ความจริงเป็นยังไงผมยังไม่เคยพูดเลยผมลูกผู้ชายพอความรักจะจบลงแบบไหนก็งดงามเสมอคนเราเลิกคบกันแล้วแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเหยียบย่ำกันพูดลับหลังในทางที่ไม่ดีแฮชแท็กฟังหูไว้หูแฮชแท็กเราจะเป็นคนแบบไหนขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเล่าแฮชแท็กปั่นคนนั้นคนนี้ระวังกรรมจะตามสนองแฮชแท็กพูดลอยๆแฮชแท็กความจริงเมื่อปีที่แล้วดูท่าแล้วเรื่องนี้คงจะจบยากซึ่งความจริงเป็นอย่างไรคงต้องรอให้เวลาและหลักฐานที่เอามาพิสูจน์กันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ